สวัสดีครับ บี วาย ช่างตุ้มครับ วันนี้เรามาซ่อมเครื่องที่บ้านธาตุโพนทองครับ อ่าครับ บ้านอีเลียน น่าโทรไปบอกเมื่อเช้าครับ อ่ามันเป็นอาการแปลกๆ เหมือนรอบไม่รอบไม่ถึงครับ แต่ใช้งานหนักจริงๆ หนักมากนะครับ ดูครับ ดูอันนี้แกบเด้อ ครับ สีวันละยี่สิบกระสอบขึ้นนะครับ สองเครื่องนี้ ครับ ตั้งแต่เช้ายันค่ำนะครับ สามยอด รุ่นแซมสามนะครับ ส่วนใครที่สนใจอยากซ่อมเครื่องนะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ผมได้ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 สอง นะครับ หรือโทรมาสอบถามอาการก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามัน อาการเป็นยังไง มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ อย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับ ครับฝากติดตามคลิปต่อไปของ บี วาย ช่างตุ้มด้วยนะครับ เดี๋ยวผม เทสสับให้ดูเนาะ เนี่ยครับ รอบปกติแล้วนะครับ ครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ